อย่าลืมนะครับ ผลิตภัณฑ์ Silver Crest นะครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่จำเป็นใช้ในครัวเรือนของท่านนะครับ ใช้งานง่าย ขนาดใหญ่แล้วก็จับถนัดมือมากทีเดียวนะครับหนึ่งกล่องมี 3 ชิ้นนะครับ คือประกอบไปด้วยตัวกดที่ปั่น ตัวโถปั่นหรือโถแก้วนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องโถปั่นนะครับ เป็นรุ่น SC 1589 นะครับ ใบมีด 6 ใบมีดนะครับกำลังไฟฟ้า 4,500 วัตต์นะครับ กระแสไฟ 220 โวลต์ตามบ้านนะครับ ความถี่ 50 เฮิรตซ์นะครับ ประเภทของการใช้งานก็ใช้ปั่นน้ำผลไม้นะครับ ขนาดของสินค้า 18 กว้าง 18 ยาว 50 เซนติเมตรนะครับ ใช้งานง่ายเพียง 2 ขั้นตอนนะครับ คือลำดับการบูตนะครับ จากซ้ายไปขวา เปิดเครื่องแล้วก็เลือกเกียร์นะครับลำดับของการปิดเครื่องก็หมุนไปทางซ้าย ปรับกลับไปที่เกียร์หนึ่งแล้วก็ปิดเครื่องนะครับ ฝาแข็งแรงอย่างดีนะครับ การออกแบบที่ถอดออกง่าย แล้วก็สามารถใช้ใส่อาหารตรงกลางได้นะครับ แผ่นรองกันลื่นที่ด้านล่าง ดูดซับแรงกระแทก ลดการเสียงรบกวนนะครับ และช่วยป้องกันการสึกหรอของเครื่องด้วย มีฐานเหล็กที่มั่นคงนะครับ โครงสร้างของการส่งผ่านโลหะ 12 ฟันนะครับ ความเร็วสูง หมุนเพื่อยึดนะครับ ติดกับตัวโถแก้วปั่นนะครับ แล้วก็ประการสำคัญก็คือใช้งานง่ายน้ำหนักเบา ตัวโถปั่นเบานะครับ ด้ามจับพอดีมือเลยนะครับ ใช้งานง่ายจริง ๆ เลยนะครับ ก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ถูกออกแบบให้หลุดยากเหนียวแน่น ตัวล็อกแน่นนะครับ ล็อกเองได้อัตโนมัติเมื่อทำงานนะครับ อย่าลืมนะครับ แม่บ้านทุกท่านนะครับ ควรจะมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นตัวช่วยของท่านที่บ้านนะครับ ขอบคุณที่อุดหนุนนะครับ